ตำรวจภูธรภาค สาม ก็แถลงข่าวปฏิบัติการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด หรือว่า Seal Stop Safe ตามนโยบายรัฐบาลนะครับ จับกุมผู้ต้องหารายสำคัญ สอง เครือข่ายผู้ต้องหา เก้า คนครับ มียาบ้าจำนวน สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยหก เม็ด ที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค สาม พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสนธยาแต่แดงเพชรผู้บังคับการสืบสวนภาค สาม พันตำรวจเอกสิทธิพงศ์สิทธิพลทิมสูงเนิน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโนนสูง อำเภอโนนสูง และเจ้าหน้าที่กลุ่มงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงผลการจับกุมนายสายชนหรือดำศรีหนองห้าง อายุ ห้าสิบสี่ ปี นายสุทธิพงศ์หรือมอสธรรมาภิรมย์อายุ สามสิบสี่ ปี นายยุทธศักดิ์หรือแนสวิถีอายุ สี่สิบสี่ ปี และนายโชคทวีหรือเล็กแสนโคตรอายุ สามสิบสี่ ปี พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สองล้านสามแสนเก้าหมื่น เม็ด ยานพาหนะที่ใช้กระทำผิดและก็โทรศัพท์อีก สี่ เครื่อง พลตำรวจตรีรุทธพล รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม นะครับ ก็ได้เปิดเผยถึงพฤติการของคดีว่าได้รับเบาะแสจากสายข่าว ว่าจะมีเครือข่ายชาวสปป.ลาวนะครับลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดสกลนครติด ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เข้าสู่พื้นที่ภาคกลาง แล้วก็ใช้เส้นทางผ่านพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาค สาม และภาค สี่ โดยใช้รถกระบะขนยาเสพติด จึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนจับกุม พบรถเก๋งและรถกระบะต้องสงสัยบรรทุกยาบ้าบริเวณท้ายกระบะ บริเวณท้ายกระบะนะครับ โดยใช้ผ้าใบเนี่ยปกคลุมปิดบังสิ่งของเอาไว้ แล้วก็เคลื่อนตัวออกมาจากพื้นที่ชายแดน ลักษณะขับขี่ตามกันมา ใช้เส้นทางหลวงหมายเลขสอง ถนนมิตรภาพ ขณะรถแล่นผ่านบริเวณตำบลทานปราสาทอำเภอโนนสูง ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือก็ได้แสดงตัวเข้าปิดล้อมสกัดรถยนต์ทั้งสองคัน พร้อมจับกุมผู้ต้องหาจำนวน สี่ คน ตรวจสอบพบยาบ้าจำนวน สองล้านสามแสนเก้าหมื่น เม็ด จึงควบคุมตัวนะครับมาขยายผล การจับกุมแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าซึ่งก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปโดยฝ่าฝืนกฎหมาย จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสี่ก็ให้การรับสารภาพและซัดทอดนายพจน์ไม่ทราบชื่อและสกุลจริงนะครับที่ว่าจ้างให้กลุ่มผู้ต้องหานั้นขับรถเก๋งเป็นรถนำทางและรถกระบะบรรทุกยาบ้าหากถึงจังหวัดสระบุรีให้โทรศัพท์แจ้งแต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่สกัดจับเอาไว้ได้โดยยังไม่ได้รับเงินค่าจ้างซึ่งตกลงกันไว้นะครับ ว่ารถนำเนี่ยได้ สามหมื่น บาทแล้วก็รถบรรทุกยาบ้าได้ ห้าหมื่น บาท เจ้าหน้าที่จะได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสืบสวนติดตามจับกุมผู้ร่วมกระบวนการมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นอกจากนี้ยังแถลงผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสามจับกุมผู้ต้องหาจำนวนห้ารายรวมยาบ้า สองแสนสองพันแปดร้อยหก เม็ดตรวจยึดทรัพย์สินนะครับประมาณ หนึ่งล้านสามแสนบาทผู้ต้องหาได้แก่นายอำนาจหรือแอมมุ่งปานกลางอายุสามสิบสองปี นางสาวรุ้งนภาหรือก้อยสัญญารักษ์อายุสามสิบสองปี นายนพชัยหรือบูมรักไร่อายุยี่สิบห้าปีนางสาวลินดาหรือกิ๊กยอดพิกุลอายุยี่สิบเจ็ดปี ในฐานความผิดร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยกระทำเพื่อการค้าพร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน สองหมื่นสี่พัน เม็ดโทรศัพท์มือถือจำนวนห้าเครื่อง แล้วก็มีการตรวจยึดทรัพย์สินจำนวน เก้าแสน บาทพฤติการการจับกุมนะครับเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจ กองกำกับการสืบสวนหนึ่งนะครับก็ได้มีการจับกุมนายธนพลหรือทัศน์พร้อมด้วยยาบ้าจำนวน สองพัน เม็ดชุดสืบสวนจึงได้ขยายผลนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาดังกล่าวได้สำเร็จสถานที่จับกุมบริเวณริมถนนหน้าทางเข้าแก้วมณีรีสอร์ทหมู่สองตำบลสารพีอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองบุญมากเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ต่อมาชุดสืบสวนได้ทำการขยายผลจับกุมเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนักค้าชาวลาวได้เพิ่มเติมดังนี้ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจับกุมนายบุญช่วยหรือจุ้ยด้วงชำนาญอายุ หกสิบ ปีในความผิดฐานจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าซึ่งก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปโดยฝ่าฝืนกฎหมาย พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน เม็ดและได้ทำการตรวจยึดยาบ้าอยู่ภายในบ้านจำนวน สอง สองแสนเม็ดนะครับรวมยาบ้า ทั้งหมดเนี่ยนะครับอ๋อขออภัยครับ สองหมื่น เม็ดนะครับ รวมยาบ้าทั้งหมด หนึ่งแสน ห้าหมื่นสองพัน เม็ด ตรวจยึดทรัพย์สินจำนวน สองแสน บาทครับ พฤติการการจับกุมนะครับ เมื่อเวลา สิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนหนึ่งก็ทำการจับกุมนายนพชัยหรือบูม พร้อมกับพวกรวม สี่ ราย และยาบ้าจำนวน สี่หมื่นสองพัน เม็ด ชุดสืบสวนจึงได้ทำการขยายผลจนนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาดังกล่าวได้สำเร็จ สถานที่จับกุมบริเวณทางเข้าบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ห้า หมู่หนึ่ง ตำบลหนองไม้งาม อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน สภ.หนองไม้งาม อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งทั้งสองรายนะครับ ได้จากการขยายผล การจับกุมยาเสพติด นายเจตหรือแจ๊บเพชรกระโทกอายุ ยี่สิบสาม ปี ในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับ เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้า โดยการมีไว้เพื่อจำหน่าย โดยกระทำเพื่อการค้า พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน แปดร้อยหก เม็ด และก็มีการขยายผลจับกุมนายธนพลหรือทัศน์เทกระโทกอายุ สามสิบ ปี ในความผิดฐานจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้า โดยการมีไว้เพื่อจำหน่าย โดยกระทำเพื่อการค้า พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สองพัน เม็ด จากนั้นขยายผลไปสู่การจับกุมเครือข่ายนายอำนาจหรือแอมมุ่งปานกลางดังกล่าวครับ